เหลือบเห็นป้ายหาเสียงติดเต็มเลย คนเดิมๆอ่ะติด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 กันอ่ะ สวัสดีทุกคนครับขอต้อนรับสู่ช่อง feenfin นะครับอยู่กับผมฟินมนัสก็วันนี้จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปนะแต่ว่าพอดีผมมาเอารถออกมา warm เครื่อง warm ยางนะครับหลังจากที่ผมจอดมา10 กว่าวันแล้วก็เลยเอาออกมา warm สักนิดนึงนะแล้วบังเอิญไปเหลือบเห็นป้ายหาเสียงติดเต็มเลย เดี๋ยวผมจะขับ warm อีกสัก1เที่ยวนะครับวนเป็นวงกลมนะเพื่อ warm เครื่อง warm ยางแล้วเดี๋ยวผมจะนับด้วยว่าใน1บล็อกที่ผมวนเนี่ยมีป้ายหาเสียงของพรรคไหนติดเยอะที่สุด คือผมเห็นเมื่อกี้มันเยอะมากเลยผมก็เลยแบบโอ้ยเยอะจริงเอาแค่เลนเดียวนะเลนเดียวที่ผมวิ่งผ่านเนี่ยวิ่งผ่านวน1รอบเนี่ยผมจะเห็นป้ายของพรรคไหนเยอะที่สุด แล้วเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวนับกันแต่ผมไม่นับในคลิปนะผมขับวนไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปใส่ไปตัดต่อตอนนับเอานะเพราะว่าถ้าผมขับไปนับไปนะเดี๋ยวเดือดร้อนไปชนคนอื่นเขานะครับ ยังไม่เริ่มจากนี้ยังไม่เริ่มเดี๋ยวเริ่มจาก เลี้ยวซ้ายข้างหน้าแล้วกัน ผมไม่รู้ว่ามันมีกฎหมายการหาเสียงแบบควบคุมอะไรยังไงบ้างนะแต่ป้ายแบบบางทีก็ คนเดิมๆอ่ะติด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 กันอ่ะโอเคเริ่ม แหม่ จริงๆผมว่าจะไม่พูดอะไรแล้วนะแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ผู้ว่ากทมคนใหม่ก็ช่วยมาเคลียร์เลนซ้ายให้มอไซค์หน่อยนะครับ <laughs> คือผมชอบขับเลนซ้ายนะแต่ขับไม่ได้เลยดูดิรถจอดเต็มเลยตรงเนี้ย เดี๋ยวดูกันว่า วนหนึ่งเที่ยวผมจะเห็นป้ายของพรรคไหนเยอะที่สุดและเป็นจำนวนกี่ป้ายนะครับ โอ้ตรงนี้ไม่มีเลย ตรงนี้ไม่มีให้นับเลยนะ เมื่อกี้นับด้วยสายตานะครับไม่ได้นับเป็นตัวเลขในหัวนะเดี๋ยวผมไปนับเป็นตัวเลขแบบ ตอนตัดต่อเอานะแต่ว่าเมื่อกี้ดูด้วยสายตานะ ผมว่ามีไม่กี่พรรคที่แบบติดแบบติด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 กันเลยอ่ะ เยอะจริง ผมค่อนข้างจะตื่นเต้นกับการหาเสียงในการเลือกตั้งของแต่ละรอบนะจริงๆผมตื่นเต้นทุกรอบเลยไม่ว่าจะหาเสียงอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเวลาแบบนักการเมืองเดินมาหาเสียงเนี้ยผมชอบนะเวลาเขามือไม้อ่อนนะวันนี้ก็ได้ยินคนนึงนะมาหาเสียงแถวแถวคอนโดนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าพรรคอะไรนะ ได้ยินแว่วๆอยู่ อ่ะเดี๋ยวนับกันต่อนับกันต่อ เอ้ยนี่บ้าโอ้โหพูดถึงก็เจอเลยนี่ว่าหาเสียง พรรคอะไรไม่รู้อ่ะ เบอร์สองเบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สองนี่พรรคอะไรวะเนี่ย พรรคอะไรอ่ะอ๋อคุณอะไรวะ โอ้โหเดี๋ยวไม่กล้าหันหน้าไปมองนะเพราะว่าผมจะให้กล้องอ่ะนับที่ถนน เออก็เลยไม่ได้หันไปมองแต่เมื่อกี้เห็นแวบๆน่าจะเป็นรูปของคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์นะ โอ้เยอะจริง ป้ายเยอะจริงแต่ดูหลักๆก็น่าจะมีอยู่2พรรคแล้ววะ ผมนับด้วยสายตาแบบเร็วๆนะเห็นมีอยู่น่าจะไม่เกิน3พรรคนะติดแบบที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 เลยอ่ะ โอเคก็ น่าจะครบ1รอบแล้วนะ ก็น่าจะครบ1รอบแล้วนะผมตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าของใครเยอะที่สุดนะเพราะว่า ผมว่าผมขับเร็วไป <laughs> ผมว่าจะนับแบบชิวๆโอเคครบ1รอบ เยอะจริง อ๋อเขาไม่ได้สมัครเขาไม่ใช่ป้ายสมัครผู้ว่าอย่างเดียวอันนี้ป้ายสมัครสสด้วยนี่หว่า <laughs> คนกรุงเทพจริงว่าวันเนี้ยสกไม่ใช่สส ครบรอบ1เที่ยวแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวไปนับกันในคลิปนะจ๊ะเนี่ยใครมาเป็นสกสสสวสรมตอะไรทั้งหลายช่วยเคลียร์รถพวกนี้ด้วยนะเห็นแล้วหงุดหงิดหัวใจนะจ๊ะ โอเคครับก็ ตอนนี้คนดูน่าจะรู้ผลไปแล้วนะครับ ว่าพรรคไหนติดเยอะสุดจริงๆเหมือนผมว่างอ่ะออกมาวอร์มรถแล้วก็นับไปในตัวนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่เดี๋ยวผมจอดรถแล้ว ก็ฝากกด like กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ผมด้วยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะพี่จ้ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ เอ้ย